สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะเราจะพาไปพูดคุยกับคุณครูกนกพรสุขสายซึ่งเป็นครูเชี่ยวชาญหัวหน้างานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนเบญจมมหาราชอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะและที่สำคัญค่ะ ที่โรงเรียนนี้ก็ได้ลง MOU นะคะกับทางด้านของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยด้วยในส่วนของกิจกรรมของทางโรงเรียนนะคะเป็นอย่างไรบ้างเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณครูกนกพรกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้แนะนำโรงเรียนก่อนนะคะว่า สอนตั้งแต่ระดับชั้นใดแล้วก็มีนักเรียนในจำนวนเท่าไหร่คะคุณครู
ค่ะ อันดับแรกก็เล่าประวัติให้ฟังสักนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
โรงเรียนเบญจมมหาราชตั้งขึ้นตอนปลายสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทยที่ต่อท้ายด้วยคำว่ามหาราช โดยได้รับพระราชทานทรัพย์จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 จำนวน 10 ช่าง เป็นทุนใช้จ่ายในการเรียนการสอน ปัจจุบันเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มี 100 ห้องเรียนนะคะ มีนักเรียนจำนวน
โอ้
3,684 คนค่ะ
ค่ะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษเลยนะคะ อืม
ค่ะ
แล้วก็ประวัติสุดน่าสนใจมากเลยตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของระดับชั้นนี้เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาใช่ไหมคะที่บอก
เป็นระดับมัธยมศึกษาค่ะก็คือมีม .1 ถึงม.6
อืม
เป็นนักเรียนที่มีทั้งนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิงค่ะ
อา ค่ะ แล้วในส่วนของคุณครูกนกพรเนี่ยคะตำแหน่งเนี่ยบอกว่าเป็นหัวหน้าส่งเสริมประชาธิปไตยแล้วก็เป็นคุณครูที่สอนด้านไหนคะสังคมหรือเปล่าคะ
ค่ะคุณครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะคะสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะและในส่วนของงานที่รับผิดชอบเรื่องของสภานักเรียนนะคะในส่วนของคุณครูเองเนี่ยดูแลเรื่องอะไรบ้างคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็เล่าที่มานะคะว่ามาเป็นหัวหน้างานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนเนี่ยก็เนื่องจากว่าได้รับการคัดเลือกนะคะ
อืม
จากงานกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนนะคะในการปฏิบัติงานนะคะเราก็หลักๆก็คือการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนอันดับแรกก็คือตั้งแต่เลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะ
ค่ะ อืม
การสนับสนุนให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนการให้คำปรึกษาการส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาทั้งในและนอกโรงเรียนรวมถึงการปฏิบัติงานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ค่ะ อาค่ะ โรงเรียนอื่นๆเนี่ยจะเป็นครูสังคมที่ดูแลนะคะแต่ว่าของคุณครูนี่เป็น คุณครูสอนด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
อือฮึ
ค่ะคุณครูประวัติศาสตร์ก็จะสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะก็คือ
อืม อ๋อในกลุ่มสัง อืม ค่ะ
โรงเรียนเบญจมมหาราชเนี่ยค่ะผู้รับผิดชอบก็คือจะสังกัดกลุ่มสาระสังคมแล้วก็
อ๋อ
คณะคุณครูในกลุ่มสาระนะคะทั้งหมด 20 ท่าน
ค่ะ อา
ก็จะให้การสนับสนุนงานของเราในการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนค่ะ
อืม ค่ะแล้วทางโรงเรียนได้นำเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยมาทำกิจกรรมอะไรบ้างอะคะ
ในการทำกิจกรรมเนี่ยนะคะเราก็ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็ได้มีนโยบายให้เราดำเนินการอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเราก็ปฏิบัติตามแนวทางของสพฐนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะข้อแรกอันดับแรกเลยก็คือการจัดตั้งสภานักเรียนก็จะมีการเลือกตั้งนะคะหลังจากนั้นก็จะได้ประธานนักเรียนแล้วก็จะมีรองประธานนักเรียนแล้วก็จะมีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆเมื่อเราได้แล้วนะคะ
อืม อืม
ก็จะมีการจัดทำระเบียบของโรงเรียนเนี่ยนะคะซึ่งเรามีมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเราก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงให้มันเหมาะสมให้เขาเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะคือจัดทำระเบียบ
อืม
จะทำคู่มือในการดำเนินงานสภานักเรียนจากนั้นก็จะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆนะคะการทำกิจกรรมเนี่ยงานของเราต้องสอดคล้องกับแผนงานโครงสร้างของโรงเรียนเพราะว่าก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณจากโรงเรียนใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะว่ากิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณครู
ค่ะก็พอเราดำเนินงานตามโครงสร้างแล้วนะคะสิ่งหนึ่งนะคะที่เราต้องดำเนินการก็คือ เราจะบูรณาการกิจกรรมของเราเนี่ยเข้าไปในกลุ่มสาระด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนในตอนที่นักเรียนเขาเลือกตั้งนะคะเขาก็จะมีการสอบถามความคิดเห็นของสมาชิกก่อนว่านักเรียนในโรงเรียนนะคะว่าเขาต้องการพัฒนายังไง
อา
ก็จะมาเป็นนโยบายในการหาเสียงของเขาพอเขามาเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนเขาก็จะนำกิจกรรมโครงการนั้นมาปฏิบัติใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเข้าสู่การเป็นแผนงานของโรงเรียนนะเพื่อที่จะนำมาปฏิบัตินอกจากนี้นะคะการทำงานของเขาเนี่ยก็จะมีการบูรณาการกับทั้ง8กลุ่มสาระนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเราก็จะให้ความสำคัญในการ
อืม
ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยกตัวอย่างเช่นก็คือเราจะมีเด็กๆเขาก็จะทำโครงการสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาเขาก็จะไปขอความร่วมมือจากคณะคุณครูกลุ่มสาระต่างๆนะคะแล้วก็เป็นระดับสายชั้นเช่นศิลปะก็จะมีการประกวดภาพวาดนะคะ
ค่ะ อืม อืม
งาน ก็จะมีการประกวดคลิปวิดีโอแล้ว โพสต์ลง TikTok นะคะหรือมีการส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาในชุมชนเพื่อเตรียมงานวันเข้าพรรษามีการประกวดวาดภาพนะคะอันนี้เป็นเรื่องของประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะ
อาค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะในปีนี้เขาก็จะมีกิจกรรมวันลอยกระทงเขาก็กำลังวางแผนกันอยู่นะคะ
อืมกำลังใกล้แล้วค่ะ
ค่ะใช่ค่ะก็กำลังดำเนินการนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ
อืม
ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น
ค่ะ
ในเรื่องของการปฏิบัติกิจกรรมนะคะเขาก็จะให้ความสำคัญในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วก็ให้ความสำคัญกับการมีคารวธรรมสามัคคีธรรมปัญญาธรรมนะคะยกตัวอย่างเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมกีฬาสีนะคะกิจกรรมระหว่างโรงเรียนหรือทุกๆกิจกรรมนะคะก็จะให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการนำกระบวนการประชาธิปไตยมาใช้ค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะที่พูดมานะคะคือเป็นการทำงานตามโครงสร้างนะคะ
เออ
การปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับทั้ง8กลุ่มสาระแล้วก็กลุ่มงานสิ่งหนึ่งนะคะที่สภานักเรียนโรงเรียนเบญให้ความสำคัญมากๆก็คือการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสานะคะ
ค่ะ อืม
อย่างในโรงเรียนเนี่ยค่ะเด็กๆทุกวันใช่ไหมคะก็จะมีกิจกรรมหน้าเสาธงคณะกรรมการสภานักเรียนเนี่ยนะคะตอนนี้เรามี85คนเขาก็จะแบ่งเวรนะคะมาทำงานนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ในการเป็นผู้นำกิจกรรมหน้าเสาธงซึ่งเด็กๆเขาน่ารักมากนะคะทำหน้าที่ได้อย่างดีมาตรงเวลาทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมจิตอาสาอื่นๆทุกอย่างนะคะคุณครูทุกท่านก็จะ
อืม
ให้สภานักเรียนเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ในวันสำคัญของชาติเขาก็จะเป็นตัวแทนของนักเรียนไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ เออ
วันพ่อแห่งชาติวันแม่แห่งชาติวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันปิยมหาราชเขาก็จะเป็นแกนนำในการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาในโรงเรียนแล้วก็
ค่ะ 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 จะมีกิจกรรมในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ในโรงเรียนเท่านั้นนะคะในชุมชน ใช่ใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่นในที่ผ่านมานะคะเขาก็จะไปร่วมกิจกรรมปลูกป่าที่บ้านยางขี้นกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะคะแล้วก็ยังไปทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนที่บ้านยางลุ่ม
ค่ะ อืม
จังหวัดอุบลราชธานีแล้วเขาก็จะไปทำกิจกรรมจิตอาสานะคะก็ทำทุกปีนะคะนี่คือ
ค่ะ
เป็นกิจกรรมโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องที่เป็นโรงเรียนบริเวณชายแดนนะที่ผ่านมาคือโรงเรียนบ้านตาเอ็มอำเภอน้ำขุ่นนะคะจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ไปประมาณเดือน
อา อืม
กุมภาพันธ์ของทุกปีประมาณกุมภามีนานะคะก็จะสลับกันไปนะคะ
ค่ะ ไปทำอะไรบ้างคะไปช่วยโรงเรียนน้องยังไงบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนแรกนะคะอย่างเช่นโรงเรียนบ้านยางลุ่มที่ไปเมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระบรมราชินีนาถนะคะสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยเด็กๆเขาก็จะไปทาสีโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดใช่ไหมคะเขาก็จะไปพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปปฏิบัติกิจกรรมพัฒนาห้องสมุดนะคะไปทาสีทางเดินนะคะอันนี้เป็นโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม
ตรงเนี้ยนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะส่วนถ้าเป็นโรงเรียนบ้านตาเอ็มเขาก็จะไปสอนน้องเขาก็จะจัดเป็น
ค่ะ อา อ๋อ
ฐานต่างๆได้พบปะน้องนะคะเขาก็ยังเล่าว่าทุกวันนี้ก็ยังได้คุยกับน้องอยู่เลยนะให้
ค่ะ อืม
ข้อคิดเห็นให้ข้อแนะนำน้องๆที่เป็นเด็กประถมนะคะค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะก็เรียกว่าเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องจริงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของผลสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมอะค่ะของโรงเรียนเองแล้วก็ตัวนักเรียนเองอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจของคุณครูบ้างคะที่เห็นผลงานของนักเรียนแล้วก็โรงเรียนน่ะค่ะ
ค่ะจริงๆผลงานเราก็
อืม
มีเยอะเนาะอย่างต่อเนื่องก็จะเอาระยะ2ปีที่ผ่านมานะคะ
<chuckles> ค่ะได้ค่ะ
ในปีการศึกษา 2565 2566 นะคะอันนี้เราคือตัวดิฉันเองในฐานะที่กำกับดูแลนักเรียนภูมิใจมากนะคะเพราะว่า
อืม
เราได้เข้าร่วมกิจกรรมประกวดโครงงานส่งเสริมประชาธิปไตยนะร่วมกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะแล้วก็ในปี
ค่ะ อา
2566 นะคะซึ่งเราก็ได้รับโล่รางวัลมา1ครั้งนะคะเราก็แบบดีใจประทับใจมากนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
ค่ะคราวนี้รวมถึงเด็กๆด้วยนะคะเป็นอะไรที่ประทับใจเขามากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วในปีการศึกษาปัจจุบันเนี่ยนะคะในปี 2566 นะคะไม่ใช่2567 เนาะ
ค่ะ
ประธานนักเรียนของเราก็คือนายทศธรรมจุฑาเกตเนี่ยเขาเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นนักเรียนเขาตั้งใจเรียนค่ะเกรดเขาน่าจะประมาณ
อา ค่ะ อืม
มากกว่า 3.9 นะคะอาจจะประมาณ 4.00 ประมาณนั้นนะคะ
โอ้ ค่ะ
ก็ นอกจากจะตั้งใจเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะก็ยังเป็นตัวแทนนักเรียนที่ไปประกวดแข่งขันทักษะวิชาการด้านรัฐศาสตร์ได้รับรางวัลระดับชาติหลายรายการอันนี้คือ
อืม โอ้ โอ้ สุดยอด
บทบาทหน้าที่ในการเป็นนักเรียนแต่การทำงานในโรงเรียนค่ะในฐานะประธานนักเรียน
เลย ค่ะ อืม
สุดยอดมากมีภาวะผู้นำมีจิตอาสานะคะทุกคนเนี่ยเวลามีน้องๆมาคุยแบบเขาจะประทับใจพี่น้ำโขงมากๆนะคะ
ค่ะ อืม อา
แล้ว
ค่ะ
ค่ะจากการทำงานของน้ำโขงเนี่ยนะคะในปีการศึกษาในปลายปี 2566มีนักเรียนสมัครมาเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนถึง10พรรคด้วยกัน
อืม
นั่นแสดงว่าการทำงานของสภานักเรียนเนี่ยมีผลงานเชิงประจักษ์ใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะอืม
เด็กๆก็ มาสมัครกันเยอะมากแล้วก็เด็กๆที่มาสมัครเนี่ยค่ะเราจะเห็นได้ว่าเขาเป็นเด็กเรียนนะคะเรารู้สึกอย่างคุณครูที่กำกับ
อืม
แบบภูมิใจมากนะคะเพราะว่าเขาเป็นนักเรียนการเป็นสภานักเรียนต้องแบ่งเวลาแล้วต้องมีจิตอาสาเขายังให้ความสำคัญมาถึง10พรรคนะคะ
ค่ะ อา อา ใช่ อืม
แล้วก็การทำงานของเขาก็เป็นที่ยอมรับนะทั้งครูนักเรียนนะคะผู้บริหารจนกระทั่งนะคะในปี
ค่ะ
2567 เนี่ยค่ะมีโรงเรียนมาติดต่อขอเข้าศึกษาดูงานถึง 4 โรงเรียนด้วยกันนะคะยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนสตรีร้อยเอ็ดสตรีศึกษาร้อยเอ็ดนะคะโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะ
อืม อ๋อ โอ้ ค่ะ โอ้ก็เรียกว่าเป็นทำจนโรงเรียนอื่นเนี่ยนะคะต้องมาขอศึกษาดูงานเลย แล้วในส่วนของกลุ่มนักเรียนเนี่ยค่ะนอกจากว่า
อ่าฮะ
ที่มาทำเป็นพรรคหรือว่าเป็นแกนนำแล้วเนี่ยแต่ว่าในภาพรวมส่วนรวมอะค่ะนักเรียนทุกคนนี้เขาให้ความร่วมมือกับการทำงานของสภานักเรียนแค่ไหนคะคุณครู
ก็จะบอกว่านะคะเขาให้ความร่วมมือดีมากนะคะ
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะก็
อืม
ด้วยความที่ว่าเขาจะจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยเราก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ
Smart Ben Leadership เราก็จะอบรมนะคะให้ความรู้ในการเป็นผู้นำให้กับเขาใช่ไหมคะเขาก็จะประกาศไปว่าเราจะมีการจัดกิจกรรม
อืม ค่ะ อืม อืม
มีชื่อแบบนี้นะคือส่งเสริมการเป็นภาวะผู้นำนะคะ
อา
ซึ่งจะมีคณะกรรมการสภานักเรียนจำนวน80คนเนี่ยเข้าร่วมมีนักเรียนคนอื่นๆ
อา ค่ะ
ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมไหมก็จะมีเด็กที่สนใจสมัครเข้ามามากกว่า100คนนะคะ
อา อืม
รวมถึงกิจกรรมที่เราดำเนินการนะคะกับวุฒิสภาที่ผ่านมาสภาจำลองนะคะ
อา ล่าสุด ค่ะ
เราก็ประกาศรับสมัครนะคะว่ามีใครสนใจบ้างไหมก็มีนักเรียนที่ให้ความสนใจเข้ามาสมัครร่วมกิจกรรมกับเราเป็นจำนวนมากอันนี้ก็แสดงว่าเขามีความไว้วางใจคณะกรรมการสภานักเรียนแล้วพร้อมที่จะฝึกฝนพัฒนาความเป็นประชาธิปไตยของเขานะคะอันนี้ดิฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ มาถึงโครงการที่ดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาในการลง MOU ร่วมกันนะคะที่เป็นเครือข่ายประชาธิปไตยค่ะ หลักๆเลยในการลง MOU ความเข้าใจร่วมกันนะคะ มีรายละเอียดยังไงบ้างคะคุณครู
ก็วันเราจัดเมื่อวันอังคารที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ในการทำ MOU เนี่ยนะคะอันดับแรกเนี่ยนะคะก็คือเราได้รับการติดต่อจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาว่าสนใจที่จะทำกิจกรรมไหมนะคะเราก็ดิฉันยินดีมากเลยค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประชาธิปไตยมานานหลายปีแล้วนะเพิ่งมีโอกาสนะก็สมัครเข้าร่วมเลยนะคะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ทางวุฒิสภาก็มาที่โรงเรียนเบญจมมหาราชในวันนั้นนะคะก็จะมีการทำ
อืม
MOU ร่วมกันมีการลงนามนะคะในการ
ค่ะ
ทำงานร่วมกันระหว่าง2องค์กรนะคะก็คือโรงเรียนเบญกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาในวันนั้นค่ะก็จะมีกิจกรรมการอภิปรายหัวข้อ
อืม
วัฒนธรรมทางการเมืองและการมีส่วนร่วมทางการเมือง
อืม ค่ะ
ระบบรัฐสภาบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภานะคะพร้อมทั้งมีกิจกรรมสภาจำลองเพื่อการเรียนรู้ระบบงานรัฐสภานะคะ
ค่ะ
โดยวิทยากรจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆในโรงเรียนเบญเนี่ยค่ะได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับ
อืม
การแสดงบทบาทสมมุติการประชุมวุฒิสภา
สภาจำลอง อืม
ใช่ค่ะในประเด็นเห็นด้วยหรือไม่ในการนำกัญชากลับเข้ามาเป็นยาเสพติด
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยผู้เข้าร่วมโครงการมีความตั้งใจมากๆนะคะ
อืม
แล้วก็ ตั้งใจมากเลยค่ะนะคะแล้วก็สามารถแสดงบทบาทสมมุติได้เยี่ยมมากค่ะ
วันนั้นนี่เข้าร่วมกี่คนคะ เห็น
อะไรนะคะ
วันนั้นเข้าร่วมมากกว่าเป็นร้อยคนเลยไหมคะนักเรียนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม
วันนั้นนะคะ
อืม
นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม200 ประมาณนะคะ225คนแล้วกิจกรรมแบบคึกคักเด็กสนุกมากค่ะ
โอ้ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันสะท้อนนะคะว่านักเรียนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้เขามีพัฒนาการนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะในฐานะที่เราเป็นคุณครูแล้วก็ได้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กๆอะค่ะ
อันดับแรกนะคะดิฉันมองว่าเขาได้รับโอกาสนะคะที่จะได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมประชาธิปไตยได้เรียนรู้กระบวนการประชาธิปไตยอย่างถูกต้องจากหน่วยงานสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะแล้วเขาก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ด้วยความที่ว่ารูปแบบมันมีความเหมาะสมนะคะเขาได้รับการพัฒนาทักษะก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะได้แสดงศักยภาพได้อภิปรายได้
อืม
เสนอแนวคิดของเขาแล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากขึ้นนะคะแล้วเขาก็
ค่ะ
นำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเขาด้วยนะคะอย่างที่ได้เล่าให้ฟังว่าเนี่ยค่ะเขาจะมีกิจกรรมวันลอยกระทงในภาคเรียนที่2เขาจะมีกิจกรรมกีฬาสีใน
อืม อืม ค่ะ อืม
ภาคเรียนที่2นะเขาก็มีการเรียกประชุมตั้งแต่เนิ่นๆภายหลังจาก
ค่ะ
ที่ดำเนินกิจกรรมแล้วนะก็ดำเนินการตามรูปแบบนั้นเลยมีการจัดประชุมมีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อนมากขึ้น
อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วเขาก็ได้เรียกประชุมเพื่อที่จะปรับปรุงระเบียบโรงเรียนว่าด้วยสภานักเรียนแล้วก็คู่มือการปฏิบัติงานนะคะให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นอันนี้คิดว่าดิฉันคิดว่าเขาเกิดจากทักษะที่เราได้รับการพัฒนาที่ผ่านมาค่ะ
อืม อืม ค่ะเรียกว่า เรียก ในส่วนของตัวนักเรียนเองก็ได้พัฒนานะคะในเรื่องของการกล้าแสดงออกด้วยไหมคะ ในกลุ่มความ
ค่ะ
ค่ะแล้วใน สำหรับตัวคุณครูเองนะคะถามนะคะว่า หลายๆคนเนี่ย จะมองว่าเอ๊ะเด็กสมัยนี้สอนยาก เพราะว่าเขาก็มีสื่อต่างๆที่เข้าถึงได้ง่ายนะคะสำหรับตัวคุณครูเองเนี่ยมองว่าเด็กสมัยนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เด็กสมัยนี้เขาได้รับโอกาสที่ดีนะคะที่เขามีสื่อต่างๆที่หลากหลายใช่ไหมคะ
อืม ค่ะค่ะ
สื่อหลากหลายมากมีทั้งเขาเนี่ยนะคะก็จะต้องเลือกรับสื่อที่มีคุณภาพนะซึ่งเด็กโรงเรียนเบญเนี่ยนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ดิฉันมั่นใจว่า 98% เขาเป็นเด็กที่
ค่ะ
มีทักษะชีวิตในการเลือกรับสื่อนะคะที่มีคุณภาพเด็กโรงเรียนเบญจมมหาราชนะคะเอกลักษณ์ของเขาคือความเป็นเลิศทางวิชาการเด็กจะตั้งใจเรียนมากๆเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเด็กเราเนี่ยชอบอยู่ในห้องเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
มากกว่าทำกิจกรรมนะคะสำหรับจากที่มองนะคะในทัศนะในมุมมองของคุณครู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นะคะถ้าเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนที่เล่าให้ฟังว่าเด็กสมัครมานะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะจำนวนมากเลยนะคะเขาให้ความสนใจนะคะก็แม้ว่าเราจะเน้นที่ความเป็นเลิศทางวิชาการแต่กิจกรรมที่ดีๆนะคะที่สอดคล้องกับความสนใจของเขาที่เขาคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์นะเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
อืม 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 ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วในการสอนเด็กยุคนี้ค่ะตัวคุณครูคิดว่าสอนยากไหมคะที่บอก
สำหรับคุณครูกนกพรเองบอกไม่ยากค่ะไม่ยากเลยนะคะแล้วก็
อืม อา
เด็กโรงเรียนเบญจมาตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ
อืม
สอนไม่ยากหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องพัฒนาสื่อนะคะให้สื่อการเรียนการสอนเนี่ยสอดคล้องกับยุคปัจจุบันด้วยอย่างดิฉันสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ
อืม อืม ค่ะ
เราก็ต้องให้เด็กได้แสดงออกด้วยนอกจากที่เราจะสอนแล้วนะคะเด็กเขาก็ต้องสร้างผลงานนะคะ
อืม ค่ะ
เช่นตอนนี้นะคะเด็กเขาจะเรียนดิฉันก็จะประยุกต์ใช้เรื่องของ Nano Learning นะคะเป็นการ
อ๋อค่ะ
สรุปองค์ความรู้เป็นคลิปสั้นๆนะคะแล้วก็นำเสนอผ่านช่อง
อ๋อ
TikTok ที่มันเป็น
อ๋อ
เนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับสาระนะคะก็
ค่ะ อืม
ยืนยันว่าเด็กโรงเรียนเบญที่ตัวเองสอนไม่ยากตั้งใจเรียนน่ารักนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณครูก็เก่งด้วยนะคะได้ประยุกต์การเรียนการสอนที่น่าสนใจด้วยนะคะค่ะแล้วสุดท้ายค่ะในเรื่องของเป้าหมายของโรงเรียนนะคะอยากจะมองเห็นนักเรียนเนี่ยเป็นยังไงคะในปลายสุดแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะโรงเรียนเรานะคะก็จะมีเอกลักษณ์ที่เรากำหนดก็คือความเป็นเลิศทางวิชาการนะอันนี้โรงเรียนเราให้ความสำคัญมากนะคะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาครู
อืม
การพัฒนาครูครูจะเก่งแล้วนะคะเราก็ต้องเด็กก็ต้องมีคุณลักษณะที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นโรงเรียนของเรานะคะก็จะกำกับดูแลนักเรียนนะคะเรามีระบบดิจิทัลมีการตรวจสอบการเข้าเรียนของนักเรียนเรามีการกำกับการสอนของครู
อืม
เรามีการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะการเข้าเรียนของนักเรียนเนี่ยไปถึงผู้ปกครองเพื่อที่จะให้เน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ
อืม อ๋อ ค่ะ
และนักเรียนของเรานะคะทุกๆกลุ่มสาระนะก็จะมีผลงานเวลาก็จะโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนประกวดแข่งขันเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเนี่ยให้เต็มที่นะคะ
ค่ะ
เขาก็จะได้รับรางวัลทุกสาขาวิชานะคะอย่างสังคมของเราก็ไม่ว่าจะเป็นรัฐศาสตร์นะคะหรือเรื่องของ
อา ค่ะ
พระพุทธศาสนาหรืออื่นๆเราก็จะได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องวิทยาศาสตร์ภาษาไทยทุกๆกลุ่มสาระค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีความเป็นเลิศทางวิชาการจริงๆนะคะนอกจากความเป็นเลิศทางวิชาการแล้วนะคะสำคัญนะคะคนก็ต้องเป็นคนดีนะคะอัตลักษณ์ของนักเรียนของเราก็คือต้นแบบคนดีศักดิ์ศรีแห่งเบญก็คือนอกจากคุณจะเก่งด้านวิชาการแล้วคุณต้องเป็นคนดีด้วยนะคะ
อา ค่ะ
คนดีก็คือเรื่องของการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่เรียนรู้นะคะ แล้วก็นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต แล้วก็มุ่งมั่นทำงานนะคะ แล้วก็รักความเป็นไทย
ค่ะ
มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ สถานศึกษา
ค่ะ
รวมทั้งประเทศชาตินะคะ แล้วก็ชูเกียรติเบญนะคะ คือทำสิ่งดีๆเพื่อที่จะรักษา ชูเกียรติของโรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ได้ครบหมดทุกด้านเลยนะคะในการที่มาเรียนโรงเรียนที่ เบญจมมหาราชนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณครูคะที่มาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ